ในส่วนของตัวปีกนะครับ ก็ ในคู่มือนะครับ ไม่ได้ เขียนบอกนะครับว่า ต้องต่อเลขไหน นะครับ ทั้งที่ในแผงนะครับ ก็มี ตัวเลขกำกับอยู่นะครับ แต่ก็ หลักการต่อก็ไม่ยากนะครับ ผมลองต่อมาแล้วฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าต่อยังไงนะครับ ปีกนะครับจะแบ่งออกเป็น3ขนาดนะครับ ถ้าในคู่มือก็คือจะเขียนว่า ใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในแผงนะครับ มันจะเรียงลักษณะนี้ก็คือใหญ่ กลาง แล้วก็เล็ก นะครับ ส่วน ปีกที่เป็นเหมือนขนของมันเนี่ย ก็จะเรียงตามตัวมันเลยนะครับ เช่น แถวบนนะครับก็คือ1 2 3 4 4อันเนี้ยนะครับจะต่อเข้าด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน1 2 3 4 4อันเนี้ยที่เป็นแถวล่างเนี่ยก็จะต่อเข้าด้วยกัน นะครับ แล้วก็1 2 3 4 4อันเนี้ยนะครับก็จะต่อเข้าด้วยกันนะครับ โดยหลักการต่อนะครับก็คือ เอาชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัด1 2 3เรียงตามลำดับนะครับ โดย อันใหญ่นะครับ จะ ต่อเข้าไปก่อนนะครับ แล้วจะอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ อันที่2ที่เป็นอันกลางนะครับ จะซ้อนอยู่บน อันที่1ที่เราต่อเข้าไปนะครับ แล้วก็อันเล็กสุดเนี่ย จะซ่อนอยู่ด้านบนสุดนะครับ ถ้าดูในคู่มือเนี่ย มันจะเขียนบอกไว้นะครับว่า ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันจะเขียนว่า ชิตะนะครับ คืออันใหญ่อยู่ด้านล่าง นากะก็คือตรงกลาง นะครับ แล้วก็อุเอะนะครับ ก็คืออันเล็กอยู่ด้านบนนะครับ หลักการจะเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวต่อให้ดูสักชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็กดเข้าไป แล้วก็อันที่2นะครับ อยู่ตรงกลาง ก็ ดันเข้าไปนะครับ ให้มันซ้อนกันในลักษณะนี้ ต้องกดแน่นๆหน่อยนะครับ ถ้าเราดันไม่ลงล็อกมันเนี่ย มันจะหลุดง่ายมากนะครับ อ๋อตัวหลุดแล้ว อันนี้ซ้อนด้านบนนะครับ แล้วก็อันนี้ ซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ดันให้แน่นมันก็แน่นนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง ค่อยๆ แต่งอีกนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ สำหรับ ขั้นตอนในการต่อตัว จอยนะครับสำหรับ ยึดตัวในส่วนของปีกนะครับ ก็ คู่มือนะครับ เขียนมาว่าให้เอา B 26 นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อกับ B 22 นะครับ แต่ว่ามันต่อด้วย แกนโลหะนะครับ ซึ่งถ้าดูภาษาจีนตรงนี้นะครับ มันมีเว็บที่เขาแปลไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปโหลดลิงก์ไปให้นะครับ ตรงนี้มันเขียนว่าเป็นสกรู number 1นะครับ มีทั้งหมด 14 ชิ้นนะครับ ให้ต่อเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้ามาดูสกรูเนี่ยมันก็คือตัวแกนทองเหลืองตัวนี้นะครับ ชิ้นเล็กสุดนะครับ มีทั้งหมด 14 ชิ้น นะครับ แล้วก็ ชิ้น number 2 เนี่ย เป็นชิ้นกลางนะครับ มีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ ตัวยาวที่สุดเนี่ยมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีที่เป็นลักษณะของเป็น หัวน็อตเลยเนี่ย อันนี้มี 6 ชิ้นนะครับ เป็นเบอร์ 4 นะครับ ก็ต่อตามคู่มือนะครับ ชิ้นส่วน B1 นะครับ ต่อเข้ากับ B3 ตามคู่มือนะครับ สำหรับใครที่มีสว่านนะครับ ผมแนะนำวิธีนี้นะครับ ก็คือใส่ ตัวแกนทองเหลืองตัวยาวเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ เอาชิ้นส่วนที่จะต่อนะครับ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันกับพื้นเลยก็ได้ แล้วก็กดลงไปนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ พยายามดันเข้าไปนะครับ วิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับในการต่อละ ก็ประมาณนี้นะครับ เข้าแล้ว คู่มือไม่ได้บอกไว้นะครับว่า ชิ้นส่วนพวกนี้เป็นตัวอะไรนะครับผมก็ลองแกะดูแล้วนะครับ ชิ้นส่วนแรกริมนี้นะครับเป็น B2 นะครับแล้วก็ถัดมาตรงกลางเป็น B7 นะครับแล้วก็ ตัวริมเป็น B6 นะครับแล้วก็เอาชิ้นส่วน B13 มาต่อเข้าไป นะครับ สำหรับอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ลองแกะดูนะผมจำไม่ได้รู้สึกจะเป็นเบอร์ 15 16 แล้วก็ 18 นะครับแต่เรียงระดับยังไงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ประมาณนี้นะครับ ปัญหาต่อมาที่เจอนะครับก็คือ ชิ้นส่วน 2 ชิ้นเนี้ยนะครับ ข้างหนึ่งต่อได้นะครับอีกข้างหนึ่ง ต่อไม่ได้นะครับมันกดไม่เข้ามือแดงเลย เนี่ยนะครับ ก็ คงต้องกว้านเพิ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็ บอลจอยตรงนี้นะครับหลุดง่ายมากเลยผมต่อไปแล้ว จับนิดจับหน่อยนะครับกระเด็นหลุดออกมาละอย่างเนี้ยหลวมมากเลยนะครับ คือมันก็อยู่นะครับแต่ว่า จับเล่นเดี๋ยวก็หลุด อ่ะ เข้าแล้วนะครับประมาณนี้ ส่วนตัวปีกก็เรียงตาม ใหญ่อยู่ด้านในนะครับ อันกลางนะครับ แล้วก็อันเล็กนะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่ามันหลุดง่ายบอลจอยตัวนี้นะครับ อาจจะต้องใช้ เทปกาวสองหน้านะครับ พันรอบบอลจอยนะครับแล้วก็ติดเข้าไปให้มันอยู่ นะครับส่วนตัวนี้ก็ ติดเข้าไปลักษณะนี้นะครับพับปืนเก็บเข้ามาแล้วก็ใส่หลุดละ อ่ะหลุดมาเลยนะครับอ่ะ ตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมเจอนะครับอีกนิดนึงครับปัญหา ผมลองเอาตัว กันดั้มวิงนะครับ High Resolution ของตัวบันไดนะครับ จะมาต่อเข้าไปนะครับ กระโปรงชิ้นนี้นะครับ ดึงออกมานะครับแล้วก็มันจะมีชิ้นส่วนชิ้นนี้ นะครับ ซึ่งเป็น มีรู นะครับสำหรับ ใส่ตัวต่อตัวนี้เข้าไปนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หน้าตาสองชิ้นนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะมีเดือยหนากว่านะครับ ผมลองต่อเข้าไปปรากฏว่า ต่อไม่ได้ซะงั้นนะครับกดไม่ลง ทั้งที่ชิ้นส่วนเหมือนกันเลยนะครับ เข้าใจว่าตรงนี้อาจจะเดือยหนาไปครับเดี๋ยวคงต้องหาวิธีโมมันนะครับ ส่วนเดือยอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย น่าจะเป็นของตัวซูเปอร์โนวา นะครับ น่าจะต่อลักษณะนี้ครับเดี๋ยวหยิบมาให้ดูนะครับ นะครับก็คือ อันนี้น่าจะแทนชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวลองแกะออกมาก่อนว่าต่อได้ไหม อ๋ออันนี้ก็ตัวหลุดนะครับ เป็นปกติของมันอยู่แล้ว ตรงนี้ก็แน่นๆนะครับ ไม่รู้แน่นเพราะผมติดกาวหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่หลุดละอ่ะโอเค ของซูเปอร์โนวาผมยังไม่ได้ลองดูนะได้ไหม ของซูเปอร์โนวาใส่ได้นะครับ พอดี อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คาดว่า ต่อเข้าไปลักษณะนี้แต่ก็ อีกนะครับ มันจะอยู่ยังไงล่ะมันไม่อยู่นะครับ เนี่ย ไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวคงต้องหาวิธีโมเพิ่มนะครับ เดือยมันสั้น เดือยสั้นไปนะครับ ก็ในส่วนของการต่อ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วนะครับ อันไหนน็อตใส่ได้ก็พยายามใส่นะครับอันไหนใส่ไม่ได้ก็ ถ้ามันฝืดอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับไอ้น็อตสีทองทองพวกเนี้ย นะครับ เดี๋ยวผมจะโมเจ้า ปีกพวกเนี้ยนะครับโดยเอากาวสองหน้า พันรอบบอลจอยนะครับให้มันช่วยยึดไว้นะครับเพราะนี่มันหลวมมาก แล้วเดี๋ยวจะมา โมเข้ากับตัวต่างๆให้ดูนะครับ ครับผม อันนี้ผมก็ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว part เสริมSeraphim unit ของตัว Snow White นะครับก็ ผมลองต่อเข้ากับ ตัว กันดั้มวิงของ Supernova นะครับก็อย่างที่เห็นครับก็ต่อได้นะครับตัวอะแดปเตอร์ ที่เขาให้มาเนี่ยก็ผมก็คว้ารูนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ก็สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนฐานของตัว Supernova นะครับเนื่องจากว่าตัวมันค่อนข้างหนัก ฐานเก่ามันยืนไม่ได้นะครับฐานเก่ามันไม่มีที่ค้ำ นะครับ หลุดแล้วนะครับ มันต่อได้แต่ว่าจะหลวมนิดนึงนะครับเวลาเทคนิคการต่อก็คือพยายาม ดันนะครับ เข้าไปให้ตัว ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันถูกอัดด้วยตัวนี้นะครับมันจะมีเดือยอยู่นะครับพยายามดันเข้าไปมันก็จะพอจับอยู่ได้นะครับ แต่ก็ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับแต่นี้บอกขยับนิดนึงก็หลุดแล้วนะครับ ก็จะอยู่ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ คือถ้าไม่ขยับอะ ได้นะครับ อันนี้ต้องดันปีกขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อให้มันถ่วงน้ำหนักกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆก็พอจะยืนอยู่ได้จับอยู่ได้นะครับ ตัวเนี้ยผม ใช้กาวติดไป นิดนึงนะครับก็คือ บริเวณชิ้นส่วน2ชิ้นเนี่ยนะครับ ผมใช้กาวติดไปเลยเนื่องจากว่า ถ้าไม่ติดเนี่ย มันชอบ หมุนคว่ำลงมานะครับทำให้เราจัดท่าปีกท่านี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ลองปรับให้ดูนะครับ จัดได้แค่ท่าเดียวนะครับเพราะว่าท่าอื่นเนี่ยผมลองดูแล้วจัดยากยากนะครับ เนื่องจากมัน ค่อนข้างจะรับน้ำหนักมาด้านหน้าเยอะนะครับแล้วตัว เดือยที่อยู่ด้านหลังมันเนี่ย รับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับ ท่านี้นะครับถ้าจะจัดก็ จะต้องใช้ตัว ปีกมันเนี่ยค้ำกับพื้นไว้หน่อยหนึ่งนะครับถึงจะ สามารถยืนอยู่ได้นะครับเพราะว่า ด้านหน้าเนี่ยมันค่อนข้างหนักนะครับหรือไม่ก็ต้องหา ชิ้นส่วน ของตัว นี้นะครับที่แถมมาเนี่ยช่วยในการประคองไว้นะครับอาจจะพอจัดท่าได้นะครับ หลักๆสำหรับการต่อกับ Supernova ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ต่อเข้ากับตัวHigh Resolution ให้ดูนะครับ High Resolution เนี่ยมีของดาบันกับของบันไดนะครับอันนี้ผมมีตัว High Res ของตัว บันไดนะครับ เดี๋ยวจะลองนำมาต่อให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะที่ ต่อเข้ากับ ตัว Gundam Wing High Resolution ของตัวบันไดนะครับก็ ด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าจะต่อกับตัวนี้แน่ๆผมก็แนะนำติดกาวไปเลยก็ได้นะครับ ก็ตัวปีกมันค่อนข้างจะหนักนะครับทำให้ อาจจะต้องค้ำกับพื้นนิดนึงนะครับเพื่อให้มันสามารถยืนอยู่ได้ แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยดีครับเท่ดีนะครับ ถ้าทำสีให้ปีก ของตัว part เสริมกับปีกของตัว High Res เหมือนกันเนี่ย น่าจะสวยกว่านี้นะครับแต่อันนี้ปีกมันอาจจะดูคนละสีกันนิดนึงนะครับเช่นกันครับของ Supernova ก็เป็นปีกของ Supernova มันจะออกสี ขุ่นๆ แบบเป็นขาวฟันบุหรี่นะครับแต่ตัวเนี้ยมันพัดเสริมเข้ามาเป็นขาวจั๊วเลยนะครับ ก็อาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันนิดนึงนะครับ ก็หลักๆของอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาก็คือให้มา2ตัวนะครับก็คือตัว High Res กับอะแดปเตอร์ของตัว Gundam Wing Supernova นะครับ ครับผมสำหรับ อันนี้นะครับก็เป็นการรวมเจ้าตัว part เสริมนะครับ Seraphim Unit นะครับเข้ากับตัว Gundam Wing Car Version ของบันไดนะครับ ก็ ผมว่าก็เป็น อีกอันที่สวยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันต่อไม่พอดีนะครับ จะต้องโมอะแดปเตอร์มันนิดหน่อย แต่เนี่ยผมยังไม่ได้โมนะครับผมใช้ตัว กาวชั่วคราว แปะเข้าไปก่อนนะครับเป็นคล้ายดินน้ำมันนะครับแปะเข้าไป เพื่อให้มันสามารถ ยึดกับตัวกันดั้มได้นะครับเป็นการชั่วคราวเพื่อต่อให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันสามารถดัดแปลงแล้วก็โมเข้าไปได้นะครับ โดยส่วนตัวนะผมว่า เอาเจ้า part เสริมใส่ให้กับตัวกันดั้มวิงตัวนี้นะครับน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ detail อะไรต่างๆเนี่ยมันใกล้เคียงกับ ตัวปีกเก่าของมันนะครับ คือ detail มันพอๆกันนะครับก็เลยรู้สึกว่ามันดูดี ก็ เพื่อนๆนะครับ ชอบโม เจ้า Seraphim Unit นี้นะครับเข้ากับ กันดั้มวิงตัวไหนนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่า เพื่อนๆคิดยังไงครับตัวไหนสวยที่สุดนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับผม